ครับอยู่ที่เกาะลอยวันนี้จะมาดูว่าสไลเดอร์นี้มันแรงแค่ไหน
โอเค
แม่ปิดกล้องแม่เอามือปิดกล้องไว้ก่อน เอามือปิดไว้ก่อน
ไปเดี๋ยวแม่ตามขุนไป
ตามมาตามมาเลยนะตามมาขึ้นข้าง
ลงมาเลย
วันไป
นี่
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดนะครับ เดี๋ยววันเรามีอีกสไลเดอร์หนึ่งเป็นสไลเดอร์หมุนแบบติ้ว
ไป ไปเลยครับ
อ่ะลงมา ลงมาหาแม่
ดูนี่นะ
โอเค ไปขึ้นไปเลย
ต้องค่อยจับไปด้วย ระวังเหรอเป็นเด็กระวัง
พี่ขุนขึ้นผิดวิธีครับ
ไหลลงมาเลย
ขึ้นผิดด้าน ต้องไปขึ้นทางนู้น
แต่
เดี๋ยวเพื่อนสไลเดอร์ลงมาแล้วชนกัน
แต่
อันตราย
แต่
เขาให้ไหลลงมาได้เลยอ่ะปล่อยไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องพาจับให้มันมาของมันเอง เออ อย่างนั้นแหละ ลงมาเลยแม่รอจับอยู่ไม่ต้องกลัวนะ มา ขึ้นไม่ได้ลงมาขึ้นไม่ได้ลงมา
ขึ้น
มาลงมาลงมาลงมา
ต่อคิว ต่อคิวน้องก่อน
หนูก็เป็นคนระวังนี่หว่า หนูไม่ได้ไปเรื่อยนะใช่ไหม
ไปเลย
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ไปเลย มา ขุน
นี่นี่นี่มาอยู่ทางนี้ก่อน
โอเค โอเค
สำหรับจบคลิปก็คือต้องต้องอะไรแม่
สวัสดี
สวัสดีครับ
แล้วก็อย่าลืม
และอย่าลืมกดกดกระดิ่งกด subscribe และกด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 อะไรที่มี
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย